สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับอย่างที่ผมได้เรียนให้พี่น้องทราบตั้งแต่ต้นและในหลายๆครั้งนะครับว่า เราอยู่ในโลกที่ เราต้องต่อสู้กับลัทธิ หรือคำสอนที่เทียมเท็จ ที่ทำให้คริสตจักรของพระองค์นั้นเกิดการแตกแยก และเมื่อคริสตจักรของพระองค์เกิดการแตกแยกสมาชิกลูกแกะของพระเจ้านั้นไม่ได้รับการเสริมสร้างอย่างถูกต้องโดยพระวจนะของพระเจ้าโดยหลักข้อเชื่อที่ถูกต้อง ก็ทำให้สมาชิกนั้นอ่อนแอ เมื่อไม่รู้ว่าอะไรจริงอะไรไม่จริงอะไรคือของแท้อะไรคือของเทียมเท็จ สมาชิกก็จะ อาศัย การตัดสินใจที่อยู่บนพื้นฐานของอารมณ์ความรู้สึก หรือแม้กระทั่งการมีเหตุมีผลของผู้ที่สอนเทียมเท็จเหล่านั้น ชักนำไปให้หลงทางไปได้นั่นคือสิ่งที่น่าเสียดายเสียใจ เพราะว่าคริสตจักรนั้น ก็ต้องสอนครับ ต้องสอนต้อง ให้สมาชิกได้เรียนรู้จากพระวจนะของพระเจ้าถึงหลักคำสอนที่ถูกต้อง พี่น้องครับอย่างกรณีใน Question and Answer ปุจฉาวิสัชนาข้อที่ยี่สิบเก้านะครับพูดถึงเรื่องของการทรงไถ่ ก็จะมี กลุ่มที่มีความเชื่อผิด ที่ ไม่เชื่อตามลำดับหกประการที่เราได้เรียนรู้มาแล้วจากเมื่อวานนี้นะครับ พวกเขาก็เชื่อว่าคนบาปจำต้องมีการเปลี่ยนแปลงหรือการชำระบริสุทธิ์ แต่มุมมองของเขาก็คือการที่คนบาปนั้นคิดจะเริ่มชีวิตใหม่ ก็เกิดจากตัวเองครับ ไม่ได้เกิดจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ พึ่งพากำลังของตัวเอง ต้องพึ่งพาความตั้งใจของตัวเองในการที่จะเปลี่ยนแปลงไปสู่ความรอด พวกเขาเชื่อว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ได้มีส่วนร่วมในเรื่องนี้เลยซึ่งผิดจากพระคัมภีร์ครับ พระคัมภีร์สอนชัดเจนว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นพระพระราชกิจของพระองค์หรืองานของพระองค์นั้นก็คือ พระองค์ทรงเปลี่ยนแปลงเป็นเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง เป็นผู้นำเรื่องของ conversion ก็คือการกลับใจใหม่ การสำนึกบาป สิ่งต่างเหล่านี้ครับเป็นงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ทั้งสิ้น นะครับ อีกกลุ่มความเชื่อหนึ่งครับอีกกลุ่มหนึ่งก็บอกว่างานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ก็จริงแต่เป็นความเชื่อไม่ถูกต้องเพราะว่าอะไรครับเชื่อว่าความ การที่คนบาปต้องกลับใจจากบาปเสียก่อน นะครับโดยการให้ความร่วมมือกับพระเจ้าและอนุญาตให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงาน เนี่ยนะนั่นคือก็ มันเป็นเรื่องที่ ไม่สมเหตุสมผลครับเพราะอะไรครับเพราะว่า ต้องกลับใจเสียก่อนนะครับการกลับใจเนี่ย ก็คือเริ่มต้นจากคนบาป แต่ในส่วนของเรานะครับเราเชื่อว่าการกลับใจนั้นเป็นงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องเห็นไหมครับ การที่คนจะอนุญาตให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาในใจของเขา ในแง่หนึ่งนะครับถ้ามองจากมุมมองของมนุษย์ก็ดูเหมือนใช่ แต่ว่าแท้จริงแล้วนะครับการเปิดใจออก การเชื้อเชิญการต้อนรับ พระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาในชีวิตมาอยู่กับเรา มันเป็นงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ แต่ความเชื่อแบบรีฟอร์มของเรานะครับ รีฟอร์มก็คือปฏิรูปนะครับของเรา เชื่อว่าพระเยซู พระองค์ เป็นผู้ที่ ทำในส่วนของพระองค์คือสิ้นพระชนม์ไม้กางเขน นะครับ เป็น สิ่งที่พระเยซูได้ทรงกระทำในเรื่องของการทรงไถ่ เป็นผู้ที่เรียกร้องให้กลับใจใหม่ แต่ส่วนพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับทำให้มนุษย์เปิดใจออก พระเยซูเรียกให้มนุษย์กลับใจใหม่ แต่งานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็คือ ทำให้มนุษย์เปิดใจออก ต้อนรับพระเยซู เพราะมนุษย์ เดิมเป็นผู้ที่ตายแล้ว ตายแล้วจากการละเมิดและความบาปนะครับ แท้จริงแล้ว เขาไม่สามารถที่จะได้ยินเสียงเรียกของพระเจ้าได้และไม่มีใจปรารถนา ที่จะให้พระองค์มาหาเขาหรอกครับ แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงกระทำให้คนที่บาปที่ตายแล้ว มีชีวิตใหม่ พระองค์ ทรงเป็นเสียงเสียงเรียกของพระเจ้านะครับ ทำให้มนุษย์เปิดใจต้อนรับพระเยซู พระวิญญาณบริสุทธิ์ยังทรงกระทำกิจนี้อยู่ และนอกจากนั้นพระองค์ก็ฟื้นฟูจิตใจ คนบาปที่กลับใจใหม่ ให้เชื่อฟัง ให้ทำตามพระบัญญัติของพระเจ้า เพียงครับโดยสรุปแล้วพี่น้อง นี่คืองานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ จริงๆแล้วก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ทั้งสิ้น ไม่ได้เป็นงานของมนุษย์เลยครับ มนุษย์เพียงแต่ตอบสนอง พี่น้องครับโปรดจำว่ามนุษย์เพียงแต่ตอบสนอง พระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้ครับปรากฏอยู่ในพระธรรมวิวรณ์บทที่สามข้อยี่สิบนะครับ พระธรรมวิวรณ์บทที่สามข้อยี่สิบ โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้าครับ ดูเถิดเรายืนเคาะอยู่ที่ประตู ถ้าผู้ใดได้ยินเสียงของเราและเปิดประตู เราจะเข้าไปหาผู้นั้น และจะรับประทานอาหารร่วมกับเขา และเขาจะรับประทานอาหารร่วมกับเรา พี่น้องครับ เราจะเห็นว่า นี่คืองานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ นั่นคือ องค์พระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นพระเจ้าตรีเอกานุภาพนะครับพระองค์ทำงานร่วมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ใครก็ตามที่ได้ยินเสียงเรียก เปิดประตูเปิดประตูคือการตอบสนองครับ พี่น้องเราเห็นตั้งแต่เรียกมาจากพระเจ้า นะครับ เปิดประตูก็คือมาจากพระเจ้าเหมือนกัน แต่ในส่วนของมนุษย์นั้นตอบสนอง การเข้าไปหาคนนั้นพำนักอาศัยอยู่กับ คนคนนั้นบ้านหลังนั้นรับประทานอาหาร พี่น้องครับนั่นคือเกิดจากการที่ พระเจ้าเป็นผู้ริเริ่มพระเจ้าเป็นผู้ที่ทรงกระทำ นั่นคือพระราชกิจครับ นั่นคืองาน เพราะฉะนั้นพี่น้องครับจากตรงนี้นี่เองทำให้เรารู้ว่า ความรอดนั้นด้วยเนื่องด้วยการกระทำก็หาไม่ได้นะครับ ความรอดนั้นเนื่องด้วยการกระทำของเราก็หาไม่ได้ แต่เป็นพระคุณสำหรับเราแล้วเป็นพระคุณ นะครับพระเมตตาของพระเจ้าความรักมั่นคงของพระเจ้าไหลลงมาในชีวิตของเราเป็นพระคุณทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเราต้องสำนึกและขอบพระคุณพระเจ้าครับ เราต้องปรนนาตัวที่จะเชื่อฟังพระองค์ ปรนนาตัวในการถวายตัวของเราแด่พระเจ้า เพราะนั่นคือสิ่งที่ตอบสนองของพวกเรา พี่น้องครับเราจะมานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับในเพลงชีวิตคริสเตียนบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดครับโดยความเชื่อข้าได้เห็นนะครับ โดยความเชื่อข้าได้เห็น
โดยความเชื่อข้าได้เห็น พระผู้ไถ่ที่กางเขน ผู้ช่วยรอดบาป โปรดตอบคำอธิษฐาน ลบล้างบาปทุกประการ ตั้งแต่วันนี้สืบไปเป็นบุตรพระเจ้า ขอโปรดประทานพระคุณ ขอโปรดกำลังอุดหนุน ให้ข้าจำเริญ พระองค์พลีชีพเพื่อข้า ขอให้ความรักของข้า ได้บริสุทธิ์ศรัทธาสุดจิตสุดใจ เมื่อยังอยู่ในโลกนี้ ความทุกข์ลำบากยังมี ขอโปรดชี้ทาง ให้มืดกลายเป็นสว่าง ความทุกข์น้ำตาได้จาง ขอ ทรงประคองเคียงข้างไม่ให้ หลงทาง เมื่อวันที่สิ้นชีวิต ถึงเวลาปล่อยดวงจิต โปรดอย่าให้กลัว ขอพระองค์ทรงช่วยข้า โปรดมารับดวงวิญญาณ ทร งนำพาข้าพระองค์ไปถึงสวรรค์
พี่น้องครับพระเยซูพระองค์ทรงไถ่เรานะครับโดยความเชื่อเราจึงได้รับการไถ่ พี่น้องครับ ไม่ได้เป็นการกระทำใดๆของเรานะครับเรารับโดยความเชื่อ ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับในการที่เราจะยึดมั่นในหลักข้อเชื่อในเรื่องนี้ สิ่งที่เราเชื่อนะครับก็คือเราซึ่งเป็นคนบาปได้ตายแล้วครับ เราได้ตายแล้วโดยการละเมิด และเมื่อเราได้ยิน ข่าวประเสริฐของพระเยซู เราได้รับเชิญให้เข้ามาหาพระเยซู แต่ เราไม่ต้องการมาหาพระเยซูต่อต้านพระองค์หากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ไม่ทำงานแน่นอนครับเราคงไม่มีความต้องการที่มาหาพระเยซูแน่นอน เพราะฉะนั้นเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์ทรงทำพระราชกิจของพระองค์ ให้เรามีใจปรารถนามีความต้องการมาหาพระเยซู เยซู ทรงเข้ามาในจิตใจของเราเมื่อเราเปิดใจออก ทำให้เราบังเกิดใหม่ ถึงตอนนั้นครับ เราก็เริ่มเกลียดชังความบาปและต้องการพระเยซู เราเริ่มที่จะกลับใจใหม่เสียใจกับสิ่งที่เราทำเสียใจกับความบาปที่เราเคยทำพี่น้องครับนี่คือการกลับใจใหม่ คือการที่ เสียใจ การกลับใจใหม่คือการเสียใจ และหันมาเชื่อพระเยซู และเมื่อเราเชื่อพระเยซูเราก็จะถูกนับว่าเป็นคนชอบธรรมครับ และถูกรับเป็นบุตรของพระเจ้า หลังจากนั้นเราก็ยึดพระนามพระเยซู และถือว่าพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยรอดและองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเยซูเป็นพระเจ้า และเราใช้ชีวิต เรามอบชีวิตให้กับพระองค์ ใช้ชีวิตกับพระองค์ อยู่เพื่อพระเยซู อยู่เพื่อแผ่นดินของพระเจ้าอยู่เพื่อเชื่อฟัง เพื่อน้ำพระทัยของพระเจ้าสำเร็จเพื่อแผนการของพระเจ้าที่มีต่อเราสำเร็จ จนถึงวันสุดท้ายครับที่เราจากโลกนี้ไป เพื่อนครับเรา ได้ถูกทำให้เป็นขึ้นจากความตายในที่สุด และเราจะถูกทำให้เหมือนพระเยซูทั้งร่างกายและจิตใจจิตวิญญาณ สิ่งที่เรา จะทำเพียงสิ่งเดียวก็คือสรรเสริญพระเจ้านมัสการพระเจ้าเพียงผู้เดียวครับ พี่น้องครับ เรา ไม่มีอะไรที่เราจะเป็นหนี้บุญคุณ ที่พระเจ้าจะติดค้างเราไม่มีครับ มีแต่เราต้องขอบคุณพระเจ้าและเราต้องใช้หนี้บุญคุณของเราที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้กับเรา พี่น้องครับในความรอดของเราในการทรงไถ่ ที่มาจากพระเจ้านั้นพี่น้องครับ เราไม่ได้ติดค้างอะไรเลยเราไม่ได้ทำอะไรเพื่อความรอดเลยนะครับ เราไม่ได้ทำอะไรให้พระเจ้าจะเมตตาเราเลยแต่เป็นความเมตตาของพระเจ้าล้วนๆครับ เป็นการทรงเลือกของพระเจ้าล้วนๆครับ เป็นการทรงทำพันธกิจ หรือทำพระราชกิจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ล้วนๆครับ เราเพียงแต่แค่ตอบสนองเท่านั้นเองพี่น้องครับ และนั่นคือพระคุณอันยิ่งใหญ่ เมื่อเรายิ่งรู้ว่าเราไม่ได้มีส่วนอะไร ในการที่รับการไถ่ เรายิ่งสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระเจ้า พระเจ้าพระบิดา พระเจ้าพระบุตร และพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในครั้งนี้นะครับ ในหัวข้อที่ ยี่สิบแปด ของปุจฉาวิสัชนานี้ ทำให้เราเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ความรัก ที่ไม่มี สิ่งใดเปรียบปานได้ เป็นความ เป็นพระคุณล้วนๆครับ เป็นพระคุณล้วนๆที่เราจะรับความรอด พี่น้องครับ ไม่ได้เป็นการกระทำใดๆของเราเลย ไม่ได้เป็น สิ่งดีที่เราทำเลย ความรอด มาจากพระคุณ เป็นพระคุณครับ ความรอดนั้น ไม่ได้เกิดจากการทำดีหรือการกระทำ ของใครทั้งสิ้น เป็นการกระทำของพระเยซูคริสต์ เป็นการกระทำของพระบิดา เป็นการกระทำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่รักทุกท่าน ให้เราเห็นถึงความจำเป็นและความสำคัญในเรื่องนี้ โดยพระคุณเท่านั้นครับ โดยพระคุณ ไม่มีสิ่งดีที่เราทำอะไรได้เลย เพื่อไปถึงความรอดและการไถ่ อาเมน ขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
ในเวลาที่ชีวิตเจอกับสิ่ง ร้ายๆในเวลาที่ฉันหลงไปจากทางแสนไกล ในเวลาที่เดียวดายมันไม่เหลือใครใคร ฉันยังมีพระเยซูอยู่ไม่ไกล กลับมาหาทางพระองค์ขอฝากชีวิตไว้ จะไม่หันไปทางเดิมนับจากวันนี้ไป กลับมาเดินทางพระองค์ทำด้วยความเต็มใจ ไม่ต้องการไม่อยากเป็น เหมือนเดิมให้พระเยซูเปลี่ยนชีวิตรู้พระองค์ทรงช่วยได้เชื่อในความรักที่ทรงไถ่ฉันให้พระเยซูเปลี่ยนชีวิตทุกเวลาและทุกวั ฉันขอติดตามยึดมั่นในพระองค์และจะไม่เป็นเหมือนคนเดิม กลับมาหาทางพระองค์ขอฝากชีวิตไว้ จะไม่หันไปทางเดิมนับจากวันนี้ไป กลับมาเดินทางพระองค์ทำด้วยความเต็มใจ ไม่ต้องการไม่อยากเป็นเหมือนเดิมให้พระเยซูเปลี่ยนชีวิตรู้พระองค์ทรงช่วยได้เชื่อในความรักที่ทรงไถ่ฉันให้พระเยซูเปลี่ยนชีวิตทุกเวลาและทุกวันฉันขอติดตามยึดมั่นในพระองค์และจะไม่เป็นเหมือนคนเดิม
ขอพระเจ้าเปลี่ยนชีวิตของพวกเรานะครับ
ให้พระเยซูเปลี่ยนชีวิตรู้พระองค์ทรงช่วยได้เชื่อในความรักที่ทรงไถ่ฉันให้พระเยซูเปลี่ยนชีวิตทุกเวลาและทุกวันฉันขอติดตามยึดมั่นในพระองค์และจะไม่หันไปจากทางพระองค์ฉันจะไม่เป็นเหมือนคนเดิม
ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ